ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอื้อยเขียวพารวยนะคะ ตามต่อนะคะท่านผู้ชมลาวพัฒนางวดวันที่29นะคะ ตรงกับวันศุกร์นะคะ ผลออก823087นะคะงวดที่แล้วเอ็ดก็ได้แต่เลขเด่นนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าสถิติหวยออกวันพุธเมื่อกี้มีแต่เลข3นะคะแต่มางวดนี้ สถิติหวยออกนี่มี1มี9กับ4กับ5นะคะกับ2เขาจะคัดเลือกเอา เพราะมันจะมีอยู่2สูตรนะคะแอดมินนำมาทำนี่คือเป็น2สูตรนะคะ เอากับโปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมเด้อนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะ นะคะแอดมินจะเอาสูตรก่อนเอาสูตรตรงก่อนนะคะ80เลขที่มีทั้งหมดนี่ ก็มีแต่0ค่ะท่านผู้ชมนะ09 83แล้วก็ตัดหาเลขเด่นคือเก่านะคะเอาสูตรนี้แล้วมาใส่ ที่เหลืออยู่4ตัวนะคะที่ว่าเด่นสุดๆงวดนี้เขาก็จะบางทีเขาก็จะเชื่อมโยง บางอันนี้เป็นสูตรหนึ่งนะคะแต่ว่าสูตร2เอ็ดบริเฮ็ดให้เบิ่งดอกนะคะท่านผู้ชม สูตร2มา3เนาะมันมี5 5กับ3นะคะ5กับ3เนาะอันนี้สูตร2นี่นะคะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะคะเลข แอดมินไปย้อนบางสถิติหวยซะก่อนนะคะท่านผู้ชม ส่วนมาก เลขบนล่าง จะมาเด่นอยู่ที่เลขเก้าก่อนนะคะ เด่นอยู่ที่เลข9นะคะท่านผู้ชมบางทีเขาก็จับเก้าเจ้า ปากกาเขียนสุกเนาะท่านผู้ชมอันนั้น เด่น วิ่ง เด่นวิ่งรูดนะคะงวดนี้ก็มีอยู่ที่เลข9ก่อนนะคะ เก้าจะมาบ่นะคะงวดนี้เขาก็ ลุ้นต่อเนาะนะคะท่านผู้ชม0990นี่สลับกันนะคะ90เนาะ90นะคะ 91 90 91 98นี่มาบ่เนาะเนาะ8 8 9 9 8นี่เนาะ เอาตามสูตรเลยเนาะท่านผู้ชมนะคะ98นะคะ ตรงซื้อก็คือเจิดขึ้นฟ้าจังซี่93แต่ว่าเด่นสุดๆนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็มี เด่นสุดๆเพราะว่าเก่า ศูนย์ชนกันแค่สองครั้งเนาะ99 0990นะคะ เลขเด่นสุดๆ1990นี่แอดมินจะมาจับ ตัวเลขระวังนะคะกันเลขกันเนาะ มี อันนี้บริเขาในหลักนะคะท่านผู้ชม58 803คือมาตัวเก่า8 8กระชนกับ8เอา80 08ว่า อ่ะ80นะคะ ชนนะคะ80เลขอยู่ในหลักเนาะ1 91ตัวร่องนี่คือ91เด้อนะคะตัวร่อง นะคะ31นี่ นะคะมีสิทธิ์จะมาอีกก็ได้1เอาลืมเอา01เนาะท่านผู้ชม0 01คือ10เนาะทีเนาะคือเป็นจังซี่เนาะ01ที่จริงเลขมันบ่ถึง10ตัวนะคะท่านผู้ชมอันนี้เขาก็ เบิ่งเราตัวเลขมันจะหลายตัวนะคะแอดมินกับผู้หนึ่งดอกคนหนึ่งที่บ่ค่อยชอบเลขหลายๆตัวเนาะแต่ว่าเขาก็ เฮ็ดสูตรตามสูตรออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมก็จะมีที่จริงมันจะมีอยู่8ตัว1 2 3 4 5 6 7 8เนาะแต่ว่ากันรุดนะคะท่านผู้ชม83อีกตัวหนึ่งนะคะเป็น10ตัว เนาะ เอากับประมาณนี้53แอดบ่ได้จับเด้อ53 35นี่ นี่เนาะจะไปสรุปโค้งสุดท้ายอีกที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมไปหาเลขเด่นของแต่ละ เซียนมาชนกันก่อนนะคะท่านผู้ชม ส่วนตัวไอ้ เลขงวดนี้เนาะท่านผู้ชมก็มี ส่วนตัวเลข1 2 3 4 5นะคะเด่นสุดๆเนาะก็มีอยู่3 1อาจจะมาอีกก็ได้นะคะท่านผู้ชม ก็ตัวรองลงมาก็มี93 98สูตรนี้เข้าดีนะคะท่านผู้ชมสูตรเก่าสูตรไหลเวียน เอากลับขึ้นมาใส่อีกแล้วนะคะเพราะว่ามันหลุดหน่อย มีสิทธิ์หลุดหน่อยก็มีสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมเท่ากับอันนี้สูตรตรงก็จะมี80 17เด้อนี่อันนี้สูตรตรง80 17 09อันนี้เขากลับในเรื่อง0991นะคะท่านผู้ชม83นะคะ สำหรับสูตรตรงเนาะ ส่วนเลข3ตัวนะคะกับว่า สูตรนี้จับแตกหัว4ตัวนะคะแต่ก่อนเอ็ดเอามาใส่แต่ ย้อนหลังกลับขึ้นไป4ตัวก็เคยแตกมาแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามาใส่วันนี้กลับมาใส่สูตรดั้งเดิมคือเก่านะคะท่านผู้ชม สูตรไหลเวียนนี่ส่วนมากนี่เข้าหน่อยรุดหน่อย ก็มีอยู่0 0 1มี9มี8นะคะ4ตัวนี้ บางเทื่อก็จะบ่ติดบางเทื่อก็จะติดอยู่2ตัวนะคะเราก็เอาตามสูตรเนาะนะคะท่านผู้ชมเอาก็ไปเป็นแนวทางนะคะ ก่อนจะลงทุนนะคะพิจารณาคัดกรองก่อนนะคะแต่ว่า00กับ88ชนกันเบิ่นบ่เบิ่น ก็ลองเบิ่งนะคะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลข3ตัวเนาะนะคะท่านผู้ชมเขาก็มีอยู่ที่2คือบ่มา1เนี่ยค่ะ180เนาะ โอ้190นะคะ สูตรตรงนี้แอดมินเคยเอาไปใส่แต่กี่ชุด สูตรตรง ก็เข้าบ่อยนะคะ8งวดที่แล้วนะสูตรตรงเข้า03ตรงๆโอ้เข้าตกกลับ09 80 17 83ถ้าเกิดท่านผู้ชมบ่ชื่นชอบตัวนี้ก็เอาสูตรตรงเลยก็ได้4คู่เด่นนี่นะคะส่วนมากบางเทื่อจะไปออกตะเลขหน้า6ตัวนะคะสูตรนี้ สูตรหน้า6ตัวเนาะนะคะ910019ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม มารับชมก็ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะสุขสุขคนเด้อนะคะท่านผู้ชม วิ่งเก้ารูดเก้านะคะตัวเดียวคูรูตัวที่2พันใดนะคะท่านผู้ชม เขาก็จะไปสรุปอีกที่หนึ่งเนาะนะคะ FC ที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงเฮงร่ำร่ำรวยรวยมันมันคือเก่าเด้อนะคะท่านผู้ชม58 85อันนี้ก็สิเป็น901นะคะประมาณนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งลืมเขียนนะคะตามสูตรเนาะ391เนาะนะคะ ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อว่าเฮากะ มองหาตัวหาเลขเด่นสุดๆนะคะงวดนี้ อ่ะวิ่งรูดเก้านะคะ เจาะเน้นๆนะคะคุณผู้ชม จะมาหรือบ่มาเฮากะ ฝากเป็นแนวทางนะคะ ทิ้งท้ายนี้ก็ขอให้ FC เข้ามารับชมนะคะเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ